รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุยกันวันเสาร์สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
นี่เป็นไงล่ะ พามาช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
เดี๋ยวไปเอารถเข็นเลย
เฮ้ย
นี่รถเข็นอยู่นี่ไปเอามา
เฮ้ย ก๊อต วันนี้เราจะมาซื้อกล้วยไม้ไม่ใช่เหรอคะแล้วรถเข็นเกี่ยวอะไรอะคะ
อ่ะ ก็ถูกแล้วก็เนี่ยรถเข็นไงก็เดี๋ยวไปช้อปปิ้ง
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ก๊อตพาเรามาสวนกล้วยไม้
ถูกค่ะใช่และนี่อะไรสวนกล้วยไม้ไหมกล้วยไม้ทั้งนั้นก่อนอื่นสวัสดีคุณผู้ชมก่อนคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ไหม สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ Air Orchid นะคะที่นี่เขามีคอนเซปต์ว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้แห่งแรกของประเทศไทย
โอ้
ว่าแต่จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปดูเอามาไปช้อปปิ้งตามมาตามมา
เนาะอยากเห็นละเฮ้ย ก๊อต แล้วกล้วยไม้ที่นี่เขาจะมีบาร์โค้ดติดที่ต้นเหมือนเวลาเราไปซื้อของใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปช็อปแล้วจะรู้ว่ามีบาร์โค้ดหรือเปล่าไป
อ๋อ เดี๋ยวต้องไปดูนะ
เยอะแล้วนะสวยๆงั้นเลยพอยัง
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อนี่เจอเจ้าของพอดีคุณป๊อปสวัสดีคุณป๊อปสวัสดีค่ะ
อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มาเพิ่งจะไปช้อปปิ้งมา
สวยไหม
สวยมากเยอะเลยเดี๋ยวต้องไหนๆเจอเจ้าของละสัมภาษณ์กันหน่อย
สวยค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้
ครับ
ไอเดียนี้เริ่มมาได้ยังไงคุณป๊อป
ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นศูนย์รวมนะครับเราอยากจะนำกล้วยไม้ที่มันออกดอกสวยงามแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
มารวมจริงๆแล้วตอนแรกเลยตั้งใจให้พ่อค้าแม่ค้าส่งที่เขานำไปขายตามสนามหลวง
อ
อืม
จตุจักรต่างจังหวัดเนี่ยมาคัดเลือกนะครับ
า ค่ะ
ค่ะ
อืม
เขาก็อยากจะเลือกเหมือนกันนะครับ
อืม
ค่ะ
คราวนี้พอเรามาจัดมาเป็นศูนย์รวมแล้วเนี่ย ลูกค้าปลีกที่ผ่านไปผ่านมาก็อยากจะเข้ามาช้อปปิ้งบ้างนะ
อยากได้บ้าง
อื
ครับเราก็เลยต้องเอารถเข็นเราก็เลยต้องจัด
ม
ค่ะ
ขบวนการนะครับ
อา
ให้ลูกค้าทั้งลูกค้าส่งลูกค้าปลีกเข้ามาช้อปปิ้งกล้วยไม้
ค่ะ
อืม
นะครับที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้
โอ
Air Orchid ขอ้งเรานะครับ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่าลูกค้าปลีกที่เข้ามาเนี่ยก็ยังได้ซื้อในราคาส่ง
อ๋อ
ซูเปอร์มาร์เก็ตมันเกิดได้จากต้องบอกว่า ลูกค้านั่นเอง
ก็คือ
ถูกต้องไหมจากพฤติกรรมลูกค้าที่อยากจะชอบอยากจะเลือก เองอืม
Air Orchid เนี่ยนะครับที่เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับคืออ
อา
อืม
ยู่ไม่ไกลกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าที่ขับรถมาเนี่ย one day trip สามารถที่จะกลับนะครับภายใน1วันไม่ต้องค้างคืน
ค่ะ
การช็อปนี่ก็เหมือนเราเข้าห้างซื้อของอย่าง
เออ
แน่นอนครับ
ใช่เลยแบบ
งี้เลย
คืออย่างเงี้ย
นี้เลย
ค่อยๆมีอำนวยความสะดวกอย่างสมมุติ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคุณท่านทั้งหลายเนี่ยอยากจะหยิบเลือกจากโต๊ะนี้ไปโต๊ะนั้น
ค่ะ อ
อืม
นะครับไม่ต้องถือหิ้วให้มันพลุง
า
พลุงพลัง
พลัง
ค่ะ
ก็ค่อยๆช็อปไปเ
อืม
อ
ค่ะ
ต็มรถเข็น1 คันก็ไปวางเดี๋ยวก็เอาคันที่2
ืม
อ๋
มานะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับเพราะฉะนั้น
อ ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยคือทางเดินก็สะอาดนะครับ
อืม
ค่ะ
ทางเดินปูนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับช้อปปิ้งนะครับ
เออเหมือนเลยแหละนี่รถเข็นเดินเหมือนช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตจริงๆ
เนาะ เอ๊ะแล้ว
แต่เป็นกล้วยไม้แทนอืม
จะมีบาร์โคดติดอะไรที่ต้นอะไรไหม
คือมีเคยมีใช้แต่บาร์โค้ดเนี่ยพอมันโดนน้ำเพราะเราต้องรดน้ำ
อ๋
อ๋อนี่ไงเขามีนี่ไง
กล้วยไม้ แล้วก็ลบ
อ
อ่า
ไปนะครับจริงๆแล้วก็มีแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็เลยต้องหันมาใช้วิธีการก็คือปกติโดยทั่วไป
ติดราคาเอาดีกว่า
อ
ติดราคาให้รู้ว่า
เนาะอ่
ื
ของลักษณะ
า
ม
สิ่งนี้เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เออนะ
ครับ
นะ
ต้องบอกว่านี่รุ่นที่เท่าไหร่ละรุ่นที่สามแล้ว
ผมเป็นรุ่นที่3ครับก็ดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่สมัยคุณตาคุณยายนะครับคุณ
ค่ะ อืม
ค่ะ
พ่อคุณแม่แล้วก็มารุ่นผม
ซึ่งเป็นเกษตรกรเลย
นะครับ ก็จริงๆแล้วเรามาต่อยอดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็รุ่นแรกๆเนี่ยเขาจะทำกล้วยไม้ตัดดอกที่เห็นทั่วๆไปก็ตัดเฉพาะช่อดอกนะครับขาย
ค่ะ
อืม
สีม่วงขาวนะ
อ
ค่ะ
ครับคุณพ่อคุณแม่ก็มาเริ่มทำห้องแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเราก็เลยมาเริ่มพัฒนาให้กล้วยไม้เนี่ยมันมีสีสันหลากหลายนะครับ
า ค่ะ ค่ะ
อืม
หลากหลายในที่นี้จริงๆสีเนี่ยมันมีอยู่ที่แบ่งแยกกัน12สี
ค่ะ
แต่เราจะทำยังไงให้ใน1ดอกเนี่ยมันมีสีผสมปนกัน
อืม มาก
อ๋
สลับที่นะครับ
ขึ้นอ๋อ
อ
ขนาดดอกใหญ่ขึ้นเลี้ยงง่ายขึ้นสมมุติสีแดงแดงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ทนต่อร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ค่ะ
ดูให้ดีนะครับอันนี้แดงเนี่ยก็จะสว่างกว่าแดงนี้
อ๋อ
นะครับแดงนี้เขาจะออกแบบไบรท์ๆนะครับส่วนแดง
ค่ะ
เออ
นี้ออกจะเข้มๆนะครับ
อืม
ค่ะ
ในหนึ่งแดงก็จะมีอีกแดงปกติมันแดงแล้วทำยังไงให้มันแดงใหญ่ขึ้นไปอีกทำยังไงให้ช่อยาว
เออ
อื
ทำยังไงให้ออกดอก
อืม
ม
ง่าย
อืม
ค่ะ
ทำยังไงให้ออกดอกมาแล้วทนแทนที่จะอยู่ได้อาทิตย์เดียวอยู่ได้3อาทิตย์4อาทิตย์
อืม
นะครับอันนี้ก็คือการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราทำและพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยลูกค้าที่เข้ามาช้อปปิ้งเนี่ยนะครับเขามาเดือนนี้อีก 2-3 เดือนข้างหน้าเขามาเขาก็อยากจะมาดูว่า
เอ้ยแบบไหน
แล้วอันไหนที่เขามีอีกยังไม่มี
อ่ายังไม่มีใช
นะครับเพราะฉะนั้นตรง่นี้ก็กลับมามีการกลับ
ค่ะ คือ
ค่ะ
มา repurchase
กลุ่มลูกค้าที่เขาชอบกล้วยไม้เนี่ยเขาก็จะมาเรื่อยๆเหมือน
อืม
คือจริงๆแล้ว
เป็นการดึงให้มาทุกเดือน
ปัจจุบันนี้มันมีค่อนข้างครบทุกกลุ่มนะครับคือคุณพ่อคุณแม่พาคุณลูกมาเที่ยวคุณลูกพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยว
ค่ะ อืม
อา
อื ม
คู่รักพากันมาเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นทุกกลุ่ม
ค่ะ อ๋
ที่นี่
ได้นะครับ
อ
มีมุมให้ เดินกี่โซนบ้างคะ
เออ
คือจริงๆแล้วนะครับ
สำหรับคนที่มาใหม่เลย
เราก็จะมีนะครับทำตั้งแต่ห้องแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
ค่ะ
นะครับ
อืม
อา
แล้วก็จะมีต้นกล้าพันธุ์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับต้นกล้าก็จะเป็นต้นที่เอาออกจากเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาเลี้ยงประมาณ1ปี
อ่า ค่ะ
นะครับต้องบอกก่อนห้องแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยกว่าจะเสร็จขบวนการขั้นตอนทุกอย่างเนี่ย2ปี
อ๋อ ค่ะ อย่างห้องแล็บนี่คนทั่วไปเข้าไป
โอ้โห
อ๋อก็ดูด้านนอก
สังเกตการณ์ด้านนอกอ
ดูด้านนอกดูด้านนอก
เฉยๆครับขบวนการ
า
เอา
ในห้องแลบของกล้วยไม้นะครับใช้เวลา2ปี
ค่ะ อ
อื
นะครับจาก
า
ม
2ปีนี้ก็เอามาผลิตเป็นต้นกล้าอีก 1ปี
ต้น
เออ
3 ปี
3 ปีแล้วนะ
อ๋อ
จากต้นกล้ากว่าจะรอมาออกดอกอีก
ค่ะ
1 ปี
4 ปีแล้ว
กลายเป็นขบวนการทั้งหมดเนี่ย4
4
4
ปีครับ
ปีกว่าจะได้
ปี
ที่เรานำออกมา
เห็นออกมาต้นโตๆแบบนี้
แต่เราทำทุกวันก็เลยมี
อ๋
ค่ะ
ของมาจำหน่าย
อ๋
อ
ทุกวันนะครับ
ไม่ขาดอยากเห็นแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปแต่ก่อนไป
อ ค่ะ
ครับ
บอกนิดนึงของเรามีกล้วยไม้กี่ประเภท
อา
คือสายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
กี่สายพันธุ์
กล้วยไม้เนี่ย ภาคกลางของประเทศไทยเลย
ค่ะ
ค่ะ
ที่ปลูกได้เยอะๆเลยคือกล้วยไม้สกุลหวาย
หวาย
ค่ะ
หวายเนี่ยนะครับจะมีหลากหลายสีสันมีเป็นร้อยเป็นพัน
อา
โอ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหวายก็จึงเป็นตัวหลักเลยนะ
้ ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีอย่างนี้ออนซิเดียมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ออนซิเดียมคือ Lady Dancing
เล็กๆหน่อย
อ๋
ตุ๊กตาเต้นระบำ
อ๋อ Lady
อ
นะครับจะเหมือนกับ
Dancing ค่ะ
ค่ะคือลักษณะเขามันจะเหมือน
มี กระโปรงมีแขนมี
ไหวๆหน่อยอา
อ๋อหมายถึงเขาเรียกตามลักษณะของดอก
อะไรครับ เรียก
ค่ะ
ใช่ไหมอ๋อ
ตามลักษณะดอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้สกุลฟาแลนอปซิส
อะไรอีกคะ
อ๋
นะครับ
Phalaenopsis
ฟาแลนอปซิสจะเป็นกล้วยไม้ช่อโค้งอันนี้อี
อ ค่ะ
โค้งสวยเนาะ
พิเลนดัม
อุ๊ยมัน
นะครับ
อีเลนดัมอ๋ออีพีเลน
อีพิเลนดัมนะครับ
คล้ายกัน
ดัม
อันนี้แคทเลีย
มาก
แคทเรี
ค่ะอา
นะครับแคทเลียจะมีกลิ่นหอมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆจะมีสกุลแวนด้า
เวน
ค่ะ
นะครับ
ด้า
เนี่ยพวกอันนี้มอคคาร่านะครับ
ค่ะ
อืม
นี่ Lady Dancing คือเขายี่เป็นชายกระโปรงอันนี้เป็นแขนสองแขนอันนี้เป็นหัว
ค่ะ อ๋
อื
นะครับเขาจะ
อเหมือนอย่างนี้
ม
เหมือน Lady Dancing นะครับอันนี้เป็นโฮย่าหอมนะครับอันนี้มีดอก
เออเข้าใจค่ะ
ค่ะอ๋อ
เป็นไม้เลื้อยมีกลิ่นหอม
หอมไหมอ่ะ
อืม
ขอดมหน่อย
ไม่ค่อยได้กลิ่นครับแต่จริงๆเขาจะมีกลิ่นหอมครับ
อืมอู้แต่ดอกเขาแบบกลมกลิกเลยอ่ะเออ
กลมครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้หวายอีกเหมือนกันแต่หวายต้นก
ค่ะ
ค่ะ
ึ่งนะครับหวายนี่จะมีต้นขนาดแคระขนาดกลางขนาดใหญ่
ค่ะ
อ
นะครับส่วน
ืม
อ๋อ
นี้เป็นมอคคาร่ามอคคาร่าอันนี้จะชอบแสงแดดจัดปลูกทำรั้วได้กล้วยไม้ปกติเนี่ยที่เห็นกำดอกไม้ไหว้พระโดยทั่วๆ
ค่ะ
ค่ะ
ไปสีม่วงขาว
ประมาณนี้
ค่ะ
นี่เลยตัดช่อปุ๊บ
ปึ๊บ
นะครับเอาไปปักน้ำนะ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนอันนี้นะครับ
ทนนั้นอ่ะอืม
อันนี้สมมุติแสงแดดประมาณ 60%
อ๋อแต่นั่นนะคะ
อืม
แต่อันนี้แสงแดดเนี่ย 80% 100% อยู่
โอ้ชอบมาก
โอ้
ได้
นะชอบมาก
เหมาะกับเมืองไทยนะ
แสดงว่าเขาทนร้อนอย่างนี้ค่ะ
ไม้ทนร้อนแต่
ค่ะ
อ๋อ
กล้วยไม้เวลาที่เราให้เขาแสงแดดเยอะทนร้อนเนี่ยนะครับคุณก็ต้องรดน้ำเขาให้ถึง
เขาด้วยอ๋
อืม
นะครับสมมุติว่าอันนี้อาจจะ
อ
ค่ะ
รดน้ำวันละครั้งอันนี้เวลาเอาเขาไปยืนตากแดดเลยคุณก็ต้องรดน้ำเขาวันละสัก2
ค่ะ
อ่าน้ำให้ถึงหน่อยอ่า
ครั้ง นะครับ น้ำให้ถึงนะครับอันนี้จะเป็นกล้วยไม้สกุลแอสโคแซนดาแอสโคแซน
ค่ะ
อืม
ดาเนี่ยจะขนาดดอกเล็กกว่าแวนด้าขนาด
ค่ะ
ค่ะ
กลางออกดอกทั้งปีนะครับบาง
เลย
อืม
อ๋อ
ตัวมีกลิ่นหอมที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สีสันหลากหลายสีส้มสี
อ่า
อา
แดงนะครับ
ม่วงเหลือง
นี่กลิ่นหอมมาจากเหลือง
เออมันมีกลิ่น
นี่
นี้กลิ่นหอม
น่ะเออ
มาจากเหลืองนี้กลิ่นหอมมาจากเหลืองนี้
เออใช่
ครับ
อืม
ด้วยอ่ะ
นี่เราได้กลิ่นมาจากเหลืองนี้เองนะครับ
เนี่ย
อืม
คือพวกนี้จะมีลักษณะของกล้วยไม้ป่าที่มีกลิ่นหอมพอเป็นลูกผสมมาก็จะมีกลิ่นหอมไปด้วยนะครับ
หอมมากอ่ะ อืม ค่ะ อืม
ออกดอกเก่งนะครับออกดอกง่าย
ค่ะ
ทน
ต้นไม่สูงใหญ่ออกดอกละ
ทนไหมคะ
ก็ออกดอกครั้งหนึ่งก็จะเฉลี่ยประมาณ
ทน
2-3 สัปดาห์นะครับ
อ
พวกนี้นะถ้าเป็นสกุลหวายออกดอกครั้งหนึ่งจะอยู่ได้ถึง
ืม
4-5 สัปดาห์นะครับ
อืมแต่สิ่งที่เรากังวลคืออากาศเมืองไทยมันร้อน
พวกนี้ร้อนไม่เป็นไรแต่
ไม่เป็นไร
ค่ะ
พวกนี้คือกล้วยไม้รากอากาศเห็นไหมครับตรงที่อยู่ที่ตะกร้านี่ไม่มี
เนาะ ค่ะ ไม่มี
กาบมะพร้าวไม่มีถ่านไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลย เขาลอยๆอยู่นะรากเขาอ่ะ
ลอยๆเพราะเขาไม่
ค่ะ
อืม
ชอบเขาชอบอยู่ลอยๆเพราะ
อ๋
ค่ะ
ฉะนั้นเวลารดน้ำไปครั้งหนึ่งเขาจะอยู่ได้ประมาณ3
อ
ชั่วโมงแห้งละ
อ่าต้องลดทีหน่อยอ๋
เพราะฉะนั้นเราต้องลดอีก
ค่ะ
อ
นะครับแต่กล้วยไม้หวายที่มีกาบมะพร้าวเนี่ยเราลดครั้งหนึ่งเนี่ย
มันอุ้ม
มันอุ้ม
มัน
น้ำอยู่ใช่ไหมอ่า
น้ำมันก็อยู่ได้ทั้งวันครับ
ค่ะ
เข้าใจอืม
เพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูจึงยากกว่ากล้วยไม้สกุลหวายตรงที่ต้องรดน้ำและน้ำต้องเป็นน้ำสะอาดนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นลูกผสมกล้วยไม้หวายแคะเวลา
ค่ะ
ค่ะ
เราผสมออกมาเนี่ยพวกนี้นะครับออกมาจากท้องเดียวกัน
อ
แต่เวลาออืกมาเนี่ยเขาจะมีสีสันแปลกไปอีกนิดนึง
ม ค่ะ
อืม
ชมพูเข้มชมพูอ่อน
มีไล่โทนหน่อยนะ
ขาว
ค่ะ
นี่คือพี่น้องกัน
เออ อ๋อ
นะครับแต่อันนี้จะเป็นกล้วยไม้แคะเห็นไหมครับต้นยัง
ค่ะ
ค่ะ
ไม่สูงใหญ่ออกช่อมาแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะโอ้โ
ครับ
ดอกก็ไม่ได้ไม่ใหญ่มาก
ฮ
ไม่ใหญ่มากเพราะเป็นกล้วยไม้แคะครับ
นะอ่า ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นกล้วยไม้กึ่งกล้วยไม้แคะเอามาใส่กระชอนเอาไปถึงไปแขวนได้เลย
แขวนอย่างเงี้ยน่ารัก ค่ะ อ๋อสะดวกเลยนะเป็นเหมือนแบบสวนแนวตั้งได้เลยนะ
นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น กล้วยไม้หวายที่มีกลิ่นหอมอย่างสีแดงนี่ก็มีกลิ่นหอมนะครับ
เหรอคะ
ค่ะ โอ้โฮ
อืมเออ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 
นี่อันนี้จะเป็นแบบอีกแดงหนึ่งอันนั้นแดงเข้มอันนี้แดง
เออ
ค่ะ
ค่ะ
อีกแดงหนึ่งนะครับ
อืมใบเขาจะเหมือนแบบบานบานหน่อยเนาะ
นี่ดอกแคทยาจะเป็นแบบนี้ครับคือเขาจะลักษณะ
มีแบบ
มีคลุยมีปาก
อ่า
นี่จะมีกลิ่นด้วยครับมีกลิ่นหอม
ค่ะ
อืม
ครับ
เพราะทุกวินาทีของคุณมีค่า ทุกเที่ยวบินของเราจึงต้องตรงเวลาเสมอ แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
โออายา จากคนละฟากฟ้าข้ามมาพบคุณ ก็แบบว่ารักอยากใกล้กับคุณ นั่งพักที่ลาวส์กันไหมเอนกายใกล้ๆกับคุณ เที่ยวสบายประกันให้คุณแล้วโรมมิ่งช้อปปิ้งกับคุณ
อายาโซเฟีย รักเลยครับ
รักการเดินทางต้องบัตรสมาชิก King Power รวมสิทธิประโยชน์ระดับโลก สมัครแพ็กเกจวันนี้ ฟรีคูปองเงินสด 2,000 บาท ถึง 30 เมษายนนี้
เพราะทุกวินาทีของคุณมีค่า ทุกเที่ยวบินของเราจึงต้องตรงเวลาเสมอ แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ตรงนี้เป็นโซนไหนอะคะคุณป๊อป
คือตรงนี้เป็นโซนที่ต้นที่อายุสมบูรณ์ออกดอก
ค่ะ
โอ
แล้วนะครับ
้
พอต้นที่สมบูรณ์นะครับช่อยาวนะครับดอกกำลังเริ่มจะบาน
นะคะ อืม เริ่มจะบาน
นะครับอันนี้เริ่มจะบานเป็นตูมใหญ่แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อเขาจะซื้อแบบเนี้ยกำลังเริ่มจะบานนะครับ
อืม อ๋
อืม
เพราะหนึ่งการขนส่งเนี่ยถ้ากำลังเริ่มจะบานเนี่ยเวลาแพ็คใส่ลังเนี่ยจะไม่เสียหายนะ
อ
ค่ะ
อืม
ครับดอกยังไม่บานกลีบไม่หัก
อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอาไปอยู่กับลูกค้าเนี่ยถ้าตูมๆอย่างเงี้ยกว่าจะบานจนสุดช่อเนี่ยประมาณ
า
ก็อยู่กับเขานานเนาะ
นะครับ
อา
5-6 สัปดาห์
ค่ะ
เดือนครึ่งนี่ก็คืออีกหนึ่งในการพัฒนากล้วยไม้ของเรานะครับ
โอ้นั่น โอ้ทำไมต้นมันใหญ่ขนาด
ค่ะ
ถูกต้อง
เนี้ยคะ
อ๋อ
กล้วยไม้นอกจากจะพัฒนาที่สีดอกนะครับช่อดอกแล้วก็ต้องพัฒนาลำต้นให้อ้วนเลี้ยงง่ายเพราะว่า
ค่ะ อ
อืมหืนา
ม
ถ้าลำต้นอ้วนเนี่ยนะครับตอนไม่มีดอกเนี่ยต้นมันก็ดูก็สวยแล้ว
มากเลย ดูก็สวยแล้วเออ
ใช
นะครับ
่
ใช่
ดูก็ต้นอุดมสมบูรณ์สวยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วต้นที่อุดมสมบูรณ์สวยก็มีโอกาสที่จะออกช่อสมมุติครั้งหนึ่งเนี่ยกล้วยไม้ปกติออกได้1ช่อ
ค่ะ
ถ้าต้นที่มันอ้วนๆต้นสมบูรณ์อาจจะออก 2-3 ช่อในครั้งเดียวกันนะครับเรียกว่าเป็นความคุ้มค่าอย่างสมมติเนี่ยเวลาเรา
หลายช่ออ๋อ
ค่ะ
เจอต้นกล้วยไม้ที่เราจะทำเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราก็พยายามหาว่าเอ้ยถ้ามันมีอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเนี่ยสัก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
20 ต้น100ต้น
อืม
ต้นไหนที่มันมักจะออกทีมันออก2ช่อ
อืมนี่ไงอ๋อ
เราก็จะเอาอันนั้นไปทำเป็นพ่อแม่พันธุ์
แสดงว่าเขาสมืบูรณ์มาก
อ ม
ถูกต้องครับคือเอ๊ะมันออกกี่ทีก็ออกทีละ2ช่อ3 ช่อเราก็จะคัดเลือกอันนั้นไปเป็น่พ่อแม่พันธุ์นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ อาคือ สายพันธุ์ชั้นดีอย่างนี้
ค่ะ
ครับคือมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีทำสลับเอาเกสร
อืม
ค่ะ
ตัวผู้เกสรตัวเมียเข้ากัน
อ๋อ
โอ้
มามันต้องรู้ที่มาของพ่อแม่นะครับมันต้องรู้ว่าสายพันธุ์เขาออกดอก
นี่มันรายละเอียดนะเออ ค่ะ
ค่ะ
เก่งไหมทนไหมนะครับ
อืมอืม
กล้วยไม้
อา
อย่างอันนี้เป็นสีเขียวนะครับ
ค่ะ
ออกดอก นี่ปุ๊บ
อืม
นะครับกล้วยไม้นะครับ สีเขียวเนี่ยสีอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับเวลากล้วยไม้ทุกตัวเลยนะเวลาเข้าที่มืดแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
สีจะสว่างขึ้น
อ
อื
นะครับเพราะมี
ืม
ม
แสงไฟนีออนนะครับจัด
ค่ะ
ค่ะ
งานเวลาจัด indoor เนี่ยนะครับกล้วยไม้ถ้าสีเข้มๆเนี่ยส่วนใหญ่จะดีที่
อ๋อ
outdoor
อ๋
อืม
สีเข้มๆแต่
อ
อืม
พอสีที่เข้มจัดๆเวลาเข้าไปใน indoor เนี่ยไปเจอแสงไฟส่งปุ๊บจะเข้มเกินไป
ค่ะ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้วยไม้ทั้งหลายเนี่ยบางทีเอ๊ะทำไมสีมันจืดๆชืดๆเขาทำเพื่อให้ทำไปเด่นในภายใน
อืม ในงานอ๋อเข้าใจเข้าใจเพราะว่า
ในอาคารนะครับ
ค่ะ
มันมีเรื่องของไฟเรื่องของ
ค่ะ
ถูกต้องยกตัวอย่างเนี่ยอย่างสีบลู
แสง
ค่ะ
อย่างเงี้ยสีข้างนอกเนี่ยจัดจ้านสวยงาม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พอเข้าไปในที่มืดดำเลย
อ
อ๋
นะครับก็จะ
ื
อ
ม
มีการใช้งานแตกต่างกัน
หวายนี่คือคนไทยนี่จะนิยมมากที่สุดหรือเปล่าเพราะว่า
อ๋อ
คือมันปลูกเลี้ยง
มันค่อนข้างทนไหม
ปลูกง่าย
ง่ายนะครับคืออย่างนี้
อา
อืม
สมมุติว่าคุณเอากล้วยไม้อันอื่นที่ไม่ใช่หวายไปเลี้ยงเนี่ย
ค่ะ
อืม
ปีนึงคุณอาจจะเห็นดอกแค่ครั้งเดียวหรือคุณ
ค่ะ
อืม
อาจจะเสียต้นตายไปก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสกุลอื่นเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะ
อืม
ชอบสะสมปลูกแต่ไม่เยอะแต่ถ้าต้องการจะปลูกและให้เห็นหวังผลว่าให้เขา
อืม
ค่ะ
เลี้ยงและออกดอกได้ต้องเป็นสกุล
บ่อย
อ
หวายครับ
เท่านั้น
หวายคืรับวิธีการเลี้ยงของเรามีอย่าง3อย่างง่ายๆ
ม ค่ะ
ค่ะ
1. รดน้ำทุกวันวันละครั้ง
อ่า
ค่ะ
นะครับถ้าคุณรดน้ำตอนเช้าเนี่ยทั้งวันเลยเขาจะเอาน้ำไปสู้กับแสงแดดตอนเย็นเขาจะแห้ง
อืม
แต่ถ้าคุณกลับจากทำงานแล้วรดน้ำตอนเย็นกลางคืนเนี่ยน้ำที่เราลดลงไปในรากที่อยู่ในกาบมะพร้าวเนี่ยนะครับ
ตอนเย็น อุ้มอยู่
คิดดูสิเราลดอย่างเงี้ยสักประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยข้างในรากเขาก็จะเน่า
อืม อ๋
อ
ตาย
ื
อ
ม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือรดน้ำถูกเวลาหรือเปล่านะครับ
แล้วมันเวลาไหนคือเวลาที่ถูกต้องควรจะ
เช้าสายบ่าย2 นะครับปุ๋ยนะครับคุณทานน้ำอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้นะครับคุณจะค่อยๆผอมลงผอมลงเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใส่ปุ๋ยนะครับสักสัปดาห์ละ1 ครั้ง
อืม อืม ไม่ได้ไม่ต้องทานข้าวด้วยอืม ค่ะ อ
อื
ืม
นะครับให้กับกล้วยไม้กิน
ม
สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
กล้วยไม้เนี่ยปากของเขาอยู่แค่ทางใบกับทางรากดอกกล้วยไม้ไม่ต้องไปรดน้ำไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเขากินไม่ได้
ใบกับราก ค่ะ ค่ะ
นะครับปากของเขาอยู่แค่ใบกับราก
ใบกับรากอืม
นะครับเพราะฉะนั้นใส่ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้งที่ใบกับรากนะครับ
อืม
อืม
3 แสงแดด
ค่ะ
สามคือ
นะครับ
อืม
โอ้
ถ้าเกิดคุณนำต้นกล้วยไม้เนี่ยนะครับตอนมีดอกเนี่ยวางไว้ตรงไหนก็ได้แต่ถ้าหมดดอกแล้วอยากให้มันออกดอกง่ายๆเนี่ยคุณต้องวางในที่แสงแดดส่องถึง
น้ำปุ๋ยแสงแดด ค่ะ อืม
ยกเว้นแสงแดดตอนกลางวันเปรี้ยงๆที่เขาสู้ไม่ไหว
ไม่ไหว
อืม
นะครับเหมือนกันถ้าเกิดแสงแดดส่องเช้าแสงแดดส่องเย็นคุณไปยืนเนี่ยคุณสู้ไหว
อืม ค่ะ อืม
เหมือนกันครับผมื
อ มต้นไม้ก็เหมือนเรานี่แหละ
แสงแดดยิ่งค่อนข้างจัด
อืม
เขาก็จะออกดอกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ถ้าเกิดแสงแดดจัดคุณก็ต้องให้น้ำให้เขาเยอะนิดนึง
ค่ะ
อ่า
อ่ะ
นะครับ 3อย่างครับ
ให้ balance กัน
อ่า
น้ำ
น้ำ
ปุ๋ย
ปุ๋ยแสงแดด
ปุ๋ย
แสงแดด
แค่นี้ก็จะทำตามขบวนการ
ค่ะ อ่ะ
โอ้
กล้วยไม้ก็จะมีดอกตลอดทั้ง
ค่ะ
คุณผู้ชมได้ความรู้ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู
ปีครับ
กล้วยไม้ที่ ได้ประทาน
ชื่อเหรอ
ชื่อใช่ไหมคะ
ครับครับเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดครับ
อ่า
อันนี้เนี่ยเห็นว่าสามพระองค์
ค่ะ เห็นว่ามีสี่มีสามพระองค์แต่สี่พระนาม
สี่พระนามถูกต้องครับสี่พระนาม
นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีดอกอะไรบ้างไปเลยค่ะคุณป๊อปพาไป
ครับ ครับผม
คุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่นี่คือสิ่งที่คุณป๊อปและทีมงานภาคภูมิใจ
ภาคภูมิใจและ
ค่ะ
มาก
Air Orchid ภาคภูมิใจสูงสุดครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ยที่ได้รับมา
คืออันนี้นะครับเป็นกล้วยไม้พันธุ์พระราชทานนามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรามาเริ่มจากนะครับ
ค่ะ
กระถางนี้นะครับชื่อว่าชมพูนครินทร์นะครับ
ชมพูนะคะ
ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระพี่นางนะครับจะ
อ๋
ค่ะ
มีสีขาวอมชมพูขาวอมส้ม
อ ค่ะ ค่ะ
ลิ้นสีเข้มนะครับแล้วก็ขนาดดอกใหญ่นะครับตรงนี้นะครับพระองค์ท่านประสูติวันอาทิตย์
อื ม อืม
อ
อ่า
นะครับก็จะออกืสีชมพูแดงๆนะ
ม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สีตรงกับสีประจำพระองค์
อ่
ค่ะ
นะครับออกดอกดกตลอดทั้งปี
า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะชมพูนครินทร์
สวยมาก
นะครับ
เนาะ
อันนี้นะครับได้พระราชทานชื่อว่าม่วงราชกุมารีนะครับ
อ๋
ม่วงราช
สีอันเนี้ย
อ
กุมารี
กล้วยไม้อันนี้จริงๆถ้าเป็นวงการกล้วยไม้เรียกกันว่าสีบลูนะครับ
สีบลู
ค่ะ
ก็สีจะตรงคล้ายๆกันกับสีประจำพระองค์ท่าน
อ่
อ่
นะครับพ
าค่ะ
า
ระองค์ท่านก็สมเด็จพระเทพนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สี ม่วง
สีออก
นะครับ
ออกม่วง
ม่วงๆ
สีออก
ม่วง
อ่าค่ะ
ม่วงๆนะครับท่านก็เลยพระราชทานนามว่าม่วงราชกุมารี
ค่ะ
ม่วงราชกุมารี
นะครับแล้วก็อีกพระนามนะครับของสมเด็จพระเทพก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
รักตะสิรินนะครับ
ค่ะคือ
สี
อืม
ด้านนี้
แดงขอบขาวนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
กล้วยไม้สีแดงนี้นะครับมีความคงทนถ้าตัดช่อดอกไปปักน้ำนะครับ จะทนได้ถึงขนาดว่า 3-4 สัปดาห์
โอ
โอ้
นะครับ
อยู่
้
อันนี้ช่อดอกสีช่อดอกตั้งตรงนะครับสี
ได้เป็นเดือนเลยเนาะ
ค่ะ
แดงแล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษคือขอบขาว
มีขีดขาวตรงนี้ด้วย
อ
ขอื
อ่ะ
ม
บขาวครับอันนี้ก็คือว่าได้รับพระนามว่ารักตะสิรินรักตะแปลว่าสีแดง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
สิรินก็มาจากสิรินธรก็คือ
สุรินทร์
ค่ะ
แดงสิริน
ค่ะอ๋
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจ
อ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
และ
พระนามสุดท้ายนะครับอัน
ใช่
ค่ะ
นี้ได้จากพระองค์เจ้าสมสวลี
ค่ะ
นะครับพระราชทานชื่อมาว่าโสมสวลี
อืม
อ
โอ้โ
เลยนะครับ
ืม
ห
อันนี้ถ้าไปดูนะครับก็จะสีเนี่ยเป็นสีม่วงคราม
ค่
ค่ะ
นะครับในวงการอย่างนี้ก็จะเป็นสีครามนะครับ
ะ
อืม
นะ
สีคล้ายๆกับสีประจำพระองค์ท่านเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็เลยได้รับพระราชทานนามนะครับกล้วยไม้ทำให้นะครับตรงนี้ก็เป็นกล้วยไม้ที่เรารู้สึกภาคภูมิใจ
อืม
ค่ะ
มากๆครับ
อืม
สวยมาก
สวยมากสุดยอด
ครับแต่ละกระถางเนี่ยถ้าอยู่กันเป็นหมวดหมู่เป็นกลุ่มนะครับก็จะสร้างความเด่นออก
ๆค่ะ
อ่า
มานะครับอย่างสมมุติสีนี้นะครับเวลาเจอแสงนีออนสีก็จะเข้มขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อืมตามที่เราบอกไว้เมื่อกี้
นะครับเข้มขึ้น
นะ
นี่เหมือนกันเวลาเจอแสงนีออนสีก็
นี้อืม
ค่ะ
จะเข้มขึ้นนะครับส่วนอันนี้เนี่ยสีเนี่ยเหมาะสำหรับจัดกลาง
ค่ะ
ค่ะ
แจ้ง
อ๋
outdoor หน่อยนะคะ
นะครับ outdoor นี่สีจะเรียกว่าโดดเด่นฉูดฉาดนะครับ
อ โดดเด่นเลยนี่แหละความภาคภูมิใจของ
ครับ
Air Orchid
ถูกต้องครับ
ค่ะค่ะ
เอาล่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจ
ค่ะอยากจะมา
อยากจะมาชม
ย้ำเลยค่ะว่าเดินทางมายังไงเปิดกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า
ครับเปิดทุกวันครับ8โมงเช้าถึง5โมงเย็น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็จริงๆถ้ามาจากกรุงเทพง่ายๆนะครับ
ค่ะ
คือมาที่ผ่านมาทางม.มหิดลศาลายา
ค่ะ
นะครับ
อืม
อา
มุ่งตรงมาเลยศาลายานะครับม.
ค่ะ
ค่ะ
มหิดลพอมาถึงศาลายาปุ๊บนะครับให้ดูป้ายที่เขียนมาอำเภอบางเลน
อา อ
นะครับหรือ
บางเลนอ๋อ
า
เขียนมา Air Orchid
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็จะมีป้ายบอกมาตลอดทาง
ค่ะ ซึ่งจะมีป้าย
มีป้ายบอกมาแต่ตรงนู้นเลยนะคะ
มีป้ายบอกตั้ง่แต่ศา
ใช
อ๋อ
ลายานะครับ
ค่ะ
ติดถนนใหญ่
ใช
ติดถนนใหญ่ครับ
เล่ย ค่ะ
ป้ายมาใหญ่โตเลยเห็นชัดเจน
ครับ ก็จะมีทั้งกล้วยไม้มาแวะ
ค่ะ
ค่ะ
ชิม
กาแฟ
อา
กาแฟมีเบเกอรี่นะครับ
ใช่ๆ
ค่ะ
เปิดทุกวันครับ
ที่นี่เขามีร้านกาแฟด้วย
อ่าถูกค่ะ
นะ มีเครื่องดื่มมีขนม
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชิมนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณป๊อปมากนะคะที่มา
ให้ทานเนาะ ค่ะ
ครับผม
แนะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้ขอบคุณ
ขอบคุณ
ยินดี
ค่
ค่ะ
ครับที่มาเยี่ยมชมครับสวัสดี
ค่ะ
ะ ไปเดี๋ยวช่วงหน้า
ไป ไป
เขาว่ากาแฟที่นี่ก็อร่อย
ใช่ค่ะ
ขนมเค้กก็อร่อยกับข้าวอาหารเต็มมากมายเดี๋ยวเราไปจัดกันเต็มกันค่ะ
เนาะ ค่ะ
โออายา จากคนละฟากฟ้าข้ามมาพบคุณ ก็แบบว่ารักอยากใกล้กับคุณ นั่งพักที่ลาวส์กันไหมเอนกายใกล้ๆกับคุณ เที่ยวสบายประกันให้คุณแล้วโรมมิ่งช้อปปิ้งกับคุณ
อายาโซเฟีย รักเลยครับ
รักการเดินทางต้องบัตรสมาชิก King Power รวมสิทธิประโยชน์ระดับโลก สมัครแพ็กเกจวันนี้ ฟรีคูปองเงินสด 2,000 บาท ถึง 30 เมษายนนี้
เพราะทุกวินาทีของคุณมีค่า ทุกเที่ยวบินของเราจึงต้องตรงเวลาเสมอ แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
คุณก๊อตขา
ค่ะ
หลังจากที่เราสองคนนะคะ ไปเดินช้อปปิ้งกล้วยไม้ละ
ค่ะ
เหนื่อยนะคะร้อนเรามาพักที่นี่ค่ะ
อืม ใช่ แล้ว
Air Orchid Coffee House ค่ะคุณก๊อตที่นี่จะมีเครื่องดื่มแล้วก็ขนมอร่อยๆเดี๋ยวเราเริ่มที่
อ่า นี่เลย
ในมือคุณก๊อตก่อน <laughs> อันนี้นะคะ
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เป็น เครปนะคะ ราดซอสสตรอเบอรี่ค่ะนี
นี่คุณผู้ช่มดู layer นะเครปเค้กนะ
ค่ะ
วับแน่
นะคะ ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่นะคะ
มันจะออกเปรี้ยวๆแน่ๆนิดๆนะเดี๋ยวชิมก่อน
ลุ้นลุ้น
อืม
เหลือให้เพื่อนด้วย
เครปเค้กเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะต้องนุ่มมันแบบ layer แต่ layer เนี่ยนะมันจะมีเหมือนแบบว่าตัวครีมคั่นอยู่บวกกับความเปรี้ยว
ค่ะ นี่ ค่ะ
นิดๆหวานหน่อยๆของตัวซอส อืมอร่อยมากเลย
และนี่ คุณก๊อต
อืมอืม
เห็นคุณก๊อตชิมแล้ว
ค่ะ
เพื่อนจะ ต้องชิมบ้างค่ะ
อ๋ออร่อยค่ะ
อันนี้เป็นบลูเบอรี่ชีสพายนะคะ
อืม
อร่อยมาก
ค่ะ
ชีสนี่ก็เข้มข้นค่ะ
ค่ะ
ไม่หวานเกินไปนะ
ค่ะต้องพิสูจน์ค่ะคุณจุ๊บแจงค่ะอืม
ค่ะ พิสูจน์เลยค่ะ
อ
เห็นไหมื
ม
มันอร่อยนะคือไม่
อร่อยเนาะ ใช่ค่ะ
รสชาตินี้ไม่แพ้ในเมืองเลยนะคุณก๊อต
ไม่หวานมากเท่าไหร่อืมใช่แล้วตัว ซอสตัวเนื้อพายอร่อยมาก
และนี่ค่ะ ยัง
อืม
ไม่หมดแค่นี้
อืม
มี white chocolate ค่ะคุณก๊อต
อืม
เนี่ยเอาเลยค่ะ
อ่ะเอาลองอันหนึ่งอืม
รวมด้วยช่วยกัน
ค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีพวกเค้กเบเกอรี่ต่างๆแล้วยังมี อาหารด้วย
ใช่
อะไรบ้างคะ
หนึ่งในนั้นนะ ขนมจีบ
ขนมจีบ
มาที่นี่นะ ต้องทานขนมจีบยิ่งทานตอนร้อนๆนะคะคุณผู้ชมนะแล้วก็จะมีเมนูอื่นๆให้เลือกสรรอีกมากมายเลย
อืม เมนูข้าวก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มีที่เราเห็นเนาะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยของคุณจุ๊บแจงเป็นอะไรเอ่ย
เครื่องดื่มนะคะอันนี้ชาเบอรี่มะนาวค่ะคุณก๊อต
อืม ดูแล้วน่าสดชื่นจังเลยอะ
เนี่ย ทานแล้วสดชื่นนะคะเพราะว่าเหมาะกับหน้าร้อนนี่ค่ะ
ค่ะ อืม ส่วนของอันนี้คือ
เนี่ย อันนี้เป็นออคิดลาเต้ค่ะคุณก๊อต
โอ้โห signature ของที่นี่นะค่ะ
ใช่เขาว่ากันว่า มาแล้วต้องมาชิมนะ เพราะว่ามันเป็นสูตรของทางร้าน รสชาติเป็นไงบ้าง
หอมนวล
เข้มข้นเป็นไงบ้าง
เข้มข้นกลิ่นกาแฟก็อร่อยทีเดียวอ่ะลองมาทานอ่ะคุณผู้ชมคะถ้ามีเวลาว่างนะมีโอกาสนะคะไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
มาเที่ยวชมที่ Air Orchid ได้มาอุดหนุนซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้เหมือนที่เราพาคุณผู้ชมเดินเมื่อกี้นี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะมาง่ายๆเลย
แต่ว่า ถ้าเป็นในส่วนของร้านนะคะร้านกาแฟเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาจะเปิดทุกวันนะคะ7โมงถึง5โมงเย็นแต่ว่าเฉพาะวันจันทร์เนี่ยจะเปิดแค่ครึ่งวันเช้า
อืม ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเราสองคนและทีมงานขอลาไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้ากับเรื่องราวดีๆแน่นอนในรายการคุยกันวันเสาร์วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณก๊อตคะ
ค่ะ
อิ่มยัง
ขออีกคำหนึ่งได้ไหม
เร็วเร็วเร็ว
ทำไมจะไปไหน
เขาเล็งกล้วยไม้ไว้เขาจะไปชอบอีกสัก
อื ม
2-3 ต้น
อืมไป
ไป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 
เก็บอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อันนี้เหรอคะคุณนายโอ้ย
อ่า นี่ เรียกอย่าเหี่ยวสิจ๊ะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่เหี่ยวสวยๆนั่นแหละ
คุณนายคุณนายจะเอาไปฝากคุณผู้ชายกี่ต้นดีคะ
เอามาเอามาเร็วๆเร็วๆเข็นมาเข็นมา ดอกข้างหน้าเธออะ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมว่าดอกกล้วยไม้นะคะกับหน้าเราสองคน
ดูสิ
อะไรสวยกว่ากันคะ <laughs>
อะไรบายกว่ากันคะ